กลับเข้ามาครับอาจารย์สมชัยครับถึงแม้ว่าทักษิณชินวัตรจะติดคุกญาติไปเยี่ยมเห็นชัดอดีตภรรยารวมถึงลูกสาวไปเยี่ยมแต่ดูเหมือนว่าการตรวจสอบคนตระกูลชินวัตรกำลังจะเริ่มต้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการงบซอฟต์พาวเวอร์ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทปีเดียว ทางด้านสวเขาบอกว่าไหนขอดูซิเธอทำอะไรไปบ้างถือว่าเหมาะสมไหม
คืองบประมาณแผ่นดินทุกก้อนทุกเรื่องสมควรตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับเพราะว่าเป็นเงินภาษีของประชาชน ดังนั้นการที่บอกว่าจะตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สมควรทำนะแต่ว่าเรื่องอื่นก็ต้องทำด้วยนะครับ คือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่า มันจับต้องไม่ค่อยได้นะครับมันเป็นความรู้สึกเป็นเรื่องของการขายในสิ่งใหม่ ที่ดูแล้วมันดู ดูแล้วแปลกๆนะยกตัวอย่างเช่น เอ่อหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะ ออฟฟอสนะเขาเขามีคำเท่ๆของเขานะ โอ เอฟ เอ่อ โอ เอส นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ เอ่อมันก็คง เป็นนามธรรมมากๆว่าจะปฏิบัติออกมาจริงอย่างไร นะจะทำให้ครอบครัวที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยนะแต่ละครอบครัวต้องมีหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เอ๊ะจะทำรูปแบบอย่างไร ก็อาจจะใช้รูปแบบการจัดฝึกอบรมต่างๆก็ดูซิไปใช้ได้ผลมากน้อยเพียงไร แล้วก็ที่สำคัญนะที่มันสิ้นเปลืองในราชการไทยมากๆเนี่ยคืองบพวกจัดอีเวนต์ นะ คุณต้นเคยได้ยินไหมเดี๋ยวจัดกระทรวงนู้นจัดอีเวนต์นู้นอีเวนต์นี้แล้วก็ให้บริษัทเอกชนเนี่ยมาเป็นผู้รับจ้างในการทำโปรโมทต่างๆบางทีก็ทำจุดพลุกันวันสองวันหมดกันเป็นล้าน
เป็นร้อยล้าน
หมดเป็นล้านล้านอ่ะหลายล้านอ่ะนะนะครับร้อยล้านหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็แพงมากๆแล้วก็บางทีก็จะได้บริษัทซึ่งอาจจะ ใช้คำว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกลับมายังตัวนายกรัฐมนตรีในอดีตนะครับคือคุณแพทองธาร เพราะว่า เข้าใจว่าที่เขาเปิดออกมาเนี่ย จะเป็น เพจของทางต่างประเทศ ซี เอส ไอ ใช่ไหมซึ่งอยู่ที่ แอล เอ นะฮะก็คงจะมีคนจากประเทศไทยส่งไปให้เขาอะแล้วเขาก็เปิดออกมาว่านี่ไงมีคนใกล้ชิดนายกนะ คนที่เดินตามบ่อยๆนะเอ่อเวลามีอะไรก็ถือแฟ้มถือกระเป๋าวิ่งตามบ่อยๆตั้งแต่สมัยคุณเศรษฐาแล้ว
บอกชื่อเลยเขาบอกชื่อบอกเสียงเลยผู้ชายวิ่งตามตลอดถือแฟ้มผู้หญิงเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
ครับ
เพื่อนของ เพื่อนอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็บอกว่าเขาคนเหล่านี้เขาตั้งบริษัทขึ้นมาหรือบางทีก็ไปให้เพื่อนอีกทีตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วก็รับงาน ที่จากกระทรวงวัฒนธรรม ก็รับงานง่ายๆนะครับโปรโมทเพื่อทำให้เกิดการส่งเสริมวัฒนธรรมต่างๆซึ่งดูแล้วก็เป็นงานที่ เป็นงานอีเวนต์อะจัดขึ้นมาแล้วก็หายไปจัดขึ้นมาแล้วก็หายไปมันก็จะสิ้นเปลืองไป ดังนั้นการตรวจสอบเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็ถ้ายิ่งนะครับว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดไปได้งาน กระบวนการได้งานมาเนี่ยเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องใช้เส้นใช้สายใช้การเป็นคนซึ่งใกล้ชิดนายกทำให้หน่วยราชการต้องเกรงใจต้องให้งาน ก็สมควรที่ต้องขุดคุยออกมา
ฮะ
แล้วถ้าผิดก็สมควรเอาผิด นะฮะเราไม่สมควรให้คนประเภทนี้อยู่ในสังคมได้
อืม
แค่ประณามไม่พอแล้วครับต้องเอา เอาโทษเอาผิด เอาให้ประเภทว่าเป็นการลงโทษทางอาญาต่อกัน
นั่นแสดงว่าทางคุณถ้าผมจำไม่ผิดชื่อคุณอลงกตวรกีสวเขาบอกสวตัวตึงอะนะ
ครับผม
แกก็คงจะคาใจหลายเรื่องเอาทั้งหมดที่อาจารย์สมชัยพูดนะผมไล่ประเด็นเลยนะยังไม่ต้องจดเลยนะหนึ่ง จับต้องได้ยากมากเงิน ห้าพัน กว่าล้านหายเกลี้ยงไม่มีไม่มีผลงานเลยสองเน้นแต่งานอีเวนต์ไอ้ประเภทสงกรานต์ทั้งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืมอืม
รวมไปถึงสามมีข่าวลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างไม่ใช่เฉพาะจากเพจ ซี เอส ไอ ไอ หรอกบอกทั้งนั้นเลย เพื่อนเพื่อนญาติสนิทคนใกล้ชิดสารพัด ล่าสุดอย่างงานอะไรไองานเทศกาลดนตรี อี ดี เอ็ม แม้กระทั่งอดีตรัฐมนตรีท่องเที่ยวอย่างคุณสรวงศ์บอกผมเป็นคนคิดเองคนก็ยังโยงเข้าไปถึงนายกเลย
ครับ
ตรวจแล้วถ้าเจอนี่คือจุดจบของพรรคเพื่อไทยและชินวัตรเลยไหม
คงจะเป็นจุดจบของคนบางคนก่อนนะครับถ้าหากว่าผิดนะฮะ คนบุคคลดังกล่าวที่เขาไปเกี่ยวข้องเนี่ย ก็คงจะต้อง โดนโทษ ทางอาญาแจ้ง ข้อกล่าวหาในการที่จะใช้งบประมาณหรือว่าเป็นการที่จะใช้เงินงบประมาณโดยไม่ถูกต้องนะครับ หรือได้งานมาโดยไม่ถูกต้อง เป็นการที่ใช้อำนาจอิทธิพลเพื่อให้ได้งบประมาณแผ่นดินเข้ามา ส่วนจะไปไกลถึงจะจบ เรื่องของพรรคเพื่อไทยหรือไม่เนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งอีกเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งทำให้คนมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นจริงนะ เออพรรคพรรคนี้ก็ทำหากิน นะฮะใช่ไหมก็คือหมายความว่าไม่ได้เป็นเข้ามาเพื่อประโยชน์สังคมส่วนรวมแต่เป็นประโยชน์ของพรรคพวกเพื่อนฝูงนะฮะแล้วก็กลับคืนไปยังคนใกล้ชิด แค่นั้นเองนะ
แล้วคดีของพ่อก็เกี่ยวพันกับทุจริตด้วยนะคดีพ่อก็ทุจริตนะถ้าเกิดมาคดีลูกแล้วก็แย่เลยเนาะ
คือ คือใคร ใครก็ตามที่เป็นใหญ่ขึ้นมามีตำแหน่งหน้าที่ต่างๆเนี่ยทั้งท่านต้องระมัดระวังตัวนะครับแล้วก็จะต้องไม่ ให้คนใกล้ชิดเนี่ย มีโอกาสที่จะไปแอบอ้าง นะครับคือคนใกล้ชิดเนี่ยเขาอาจจะ พยายามแสดงตัวต่อสาธารณะให้เห็นว่าเนี่ยติดกับนายกไปไหนมาไหนก็ติดต่อติดตามตลอดเวลานะครับ ท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับว่า ถ้าเขาเอาสิ่งนี้เนี่ยไปกล่าวอ้างแล้วก็ไป การให้ได้มาซึ่งงานของราชการโดยไม่ชอบนะครับแล้วก็เป็นการทำประโยชน์ต่อตัวเองเนี่ย เอ่อท่านเองท้ายที่สุดท่านก็จะเดือดร้อนด้วย
ครับแต่ผมเชื่อผมเชื่ออดีตนายกอย่างแพทองธารตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วตรวจสอบแล้วเอ้าเขาจะได้เคลียร์ตัวเองด้วยเพราะทุกคนชี้ไปที่ ที่ที่งบซอฟต์พาวเวอร์หมดว่าโอ้โหมันเป็นงบที่สิ้นเปลืองที่สุดเลยผมว่าเขาก็คงอึดอัดใจเหมือนกันแหละ
ในในฝั่งสภาผู้แทนก็ต้องตรวจสอบนะและจริงๆแล้วฝ่ายค้านที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องตรวจสอบด้วย เอ่อเขามีกรรมาธิการชุดหนึ่งฮะชื่อว่ากรรมาธิการติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณ คนเป็นประธานถ้าผมถ้ายังไม่เปลี่ยนนะคือคุณณัฐพงศ์
อาจารย์ยังอาจารย์ยังฝากความหวังไว้กับฝ่ายค้านประเทศไทยอีกเหรอฮะเอาผมพูดตรงๆเลย <laughs> มีอะไรให้ฝากความหวังไว้กับฝ่ายค้านประเทศไทยบ้างครับ
คือถ้าเราชี้เป้าแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นหน้าที่ของคุณและคุณก็ยังไม่ทำอีกนะก็แสดงคุณไม่ได้ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านที่ดี
โอ้ยเขาหายใจเข้าแก้รัฐธรรมนูญหายใจออกแก้รัฐธรรมนูญหายใจเข้าแก้รัฐธรรมนูญหายใจออกแก้รัฐธรรมนูญนอนก็แก้รัฐธรรมนูญตื่นก็แก้รัฐธรรมนูญเข้าห้องน้ำก็แก้รัฐธรรมนูญครับ
อันนั้นก็จำเป็นต้องทำแต่ว่าเรื่องอื่นๆที่จะช่วยทำให้เกิดการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลก็ต้องทำด้วยนะครับแล้วก็ยิ่งสมมตินะครับว่าตัวเองนั่งเป็นประธานกรรมาธิการในการติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณแผ่นดิน มันเป็นอะไรที่มันตรงที่สุดในประเทศไทยแล้ว คือไม่มีหน่วยงานไหนที่จะตรงในสภาที่จะตรงเท่ากับคณะกรรมาธิการชุดนี้แล้วนะ ถ้าหากว่าไม่รู้จักใช้โอกาสนี้ในการตรวจสอบเนี่ยมันก็เท่ากับว่าไม่รู้จักในการที่จะใช้ตำแหน่งดังกล่าวสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนแล้วก็จะได้เห็นว่าเออคุณทำงานตรวจสอบจริงจังนะ เงินทุกบาททุกสตางค์ของประชาชนที่เสียภาษีนะจะได้ใช้จ่ายอย่างถูกต้องนะฮะก็ต้องใช้โอกาสนี้ครับในการตรวจสอบ
อ่ะนะก็ดูกันกันแล้วกันว่าผมนึกถึงสำนวนอย่างเดียวเลยอ่ะน้ำท่วมหลังเป็ดอย่างเดียวเลยอ่ะอาจารย์นะ <laughs> แต่ว่ากลับเข้ามาอีกหนึ่งประเด็นที่ผมค้างอยู่เช้าวันนี้มีการเปิดเผยผลการสำรวจของสำนักโพล
ครับ
และปรากฏว่าไปถามนี่สอดคล้องกันเนี่ย
เป็นไงบ้าง
พรรคประชาชนยังมาที่หนึ่งถ้ามีการเลือกตั้งวันนี้แต่เหลือเพียงแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆที่สองยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ไม่เลือกใครยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
กว่าๆเอามันก็สะท้อนว่าหนึ่งจากคะแนนความนิยมที่สูงสูงเลยของพรรคประชาชนตกฮวบเหมือนกันนะอาจจะเนี่ยเพราะว่าไม่ตรวจสอบอย่างจริงจัง และไม่เลือกใครเลยอีกยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเอ็ดสูสีมากลองลงไปถึงจะเป็นพรรคภูมิใจไทยที่ตีตื้นขึ้นมาจาก จากการได้ได้นายกรัฐมนตรีก็แล้วกันอ่ะ มองแบบนี้นี่คือจุดเปลี่ยนสำหรับ ทุกพรรคเลยไหมอาจารย์
ยังเปลี่ยนได้อีก นะครับเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเพิ่งเริ่มต้นในการทำงานนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสี่เดือนที่เขาจะทำงานจากนี้ไปเนี่ย สามารถที่จะสร้างผลงานเป็นที่ยอมรับได้ไหม
ฮะ
อย่าไปคิดว่าสี่เดือนสั้นเกินไปนะความจริงสี่เดือนก็ทำอะไรได้เยอะ
ฮะ ครับ
นะครับ ถ้าหากว่าสร้างผลงานได้เนี่ยคะแนนของภูมิใจไทยก็จะเพิ่มขึ้นมา
อืม
นะครับอันนี้ก็คือส่วนซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ในฝั่งของพรรคประชาชนเองนะครับว่าถ้าท่านขณะนี้เนี่ยมันลดลงมาก็จริงแต่แม้แต่ก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม ก็ต้องคิดแหละครับว่าเออจะทำไงให้มันสูงกว่านี้ให้ได้นะครับให้เป็นที่ยอมรับของประชาชนว่าถ้าท่านทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ฝาก ผีฝากไข้ได้ถ้าหากว่าต่อไปท่านจะมาเป็นรัฐบาลจะได้ทำงานเป็นจะได้ทำงานแก้ไขปัญหาต่างๆได้อันนี้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่า เอ่อยังไปติดกับบางเรื่องมากเกินไปแล้วก็อย่างที่ว่าคิดแต่เรื่องแก้เรื่องเดียวไม่คิดเรื่องอื่นเลยเนี่ย เอ่อประชาชนก็จะรู้สึกว่าเออมันไปตกอยู่ในหล่มอะไรบางอย่างแล้วก็ทำให้ไม่รู้จักคิดทำเรื่องอื่นอะไรเลยหรือเปล่านะครับก็อาจจะลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่สัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง จากนี้ไปต้องดูเดือนต่อเดือนและเมื่อครบสี่เดือนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงมาดูกันวันนั้นอีกทีนึง
ทีนี้เอาเรื่องเมื่อกี้ก่อนก็แล้วกันจากตัวเลขที่ออกมาเอาผมให้กลมๆประชาชนเนี่ยยี่สิบสี่เพื่อไทยเนี่ย สิบเอ็ดจุดหก
เพื่อ
สองพรรครวมกันเนี่ย สามสิบห้าจุดหก ประมาณนี้ก่อนเลยนะ ต่อให้สองพรรคนี้ลงเลือกตั้งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล ถูกไหมอาจารย์ เพราะเขาสองคนรวมกันได้แค่สามสิบ
คือ
สามสิบห้าประมาณเนี้ยอ่ะสามสิบห้าตีซะอย่างนี้ก็แล้วกันที่เหลือเนี่ยมันเป็นอีกฝั่งหนึ่งอีกหกสิบกว่า ผมว่าเรื่องของการไม่ทำหน้าที่ให้เต็มที่ทำให้เขา สังเกตนะครับมีอีกพรรคหนึ่งที่หายไปจากการสำรวจครั้งนี้ไปอยู่ล่างๆเลย แล้วเป็นพรรคอดีตขวัญใจคนไทยด้วยอาจารย์พรรคเก่าอาจารย์
อ่าใช่
ประชาธิปัตย์
ครับผมตก ตกกรอบไปแล้วใช่ไหม
เหลืออยู่ สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆนี่คือผลของการ
ตกกรอบไปแล้ว
ไม่ไม่ยืนหยัดตรวจสอบรัฐบาลหรือเปล่า
เอ่อประชาธิปัตย์เป็นเรื่องของ การตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาล ทั้งทั้งที่หลายคนก็ทักท้วงว่าเป็นฝ่ายค้านน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า
อืม
แต่พอแสดงจุดยืนของการที่อยากเป็นรัฐบาลตั้งแต่สมัยร่วมรัฐบาลคุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์นะไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งถึงรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยซึ่งความจริงแล้วเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาแต่ว่าคุณก็ไปจับมือร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลมันก็ทำให้เกิดการเสื่อมถอยไปเรื่อยๆณวันนี้เนี่ย ทางหัวหน้าพรรคลาออกคุณเฉลิมชัยลาออก จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เกิดขึ้น นะครับหลายคนก็บอกว่าจะมีคุณอภิสิทธิ์กลับมาไหมนะครับ ผมก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องที่ยากพอสมควร เพราะว่าคนซึ่งเขากุมภายในพรรคได้ยึดกุม คนต่างๆภายในกรรมการบริหารได้เนี่ยเขาเองอาจจะยังรู้สึกอยากจะใช้ ชื่อประชาธิปัตย์ในการที่จะใส่เป็นเสื้อคลุมของเขา
ฮะ
นะครับก็คงจะไม่เปิดโอกาสให้กลับคืนมา
เพื่อไทยจะตกต่ำเหมือนประชาธิปัตย์ในเร็วๆนี้ไหม
อาจจะไม่เร็วขนาดนั้นอาจจะไม่ได้ตกต่ำเร็วถึงขนาดว่ามาอยู่ที่จุดประชาธิปัตย์เป็นนะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างเช่น กระแสไหลออกกระแสไหลออกคือสสผู้สมัครเกรดชั้นหนึ่งทั้งหลายทั้งปวงนะฮะไหลออกมากน้อยเพียงไร แล้วก็การที่จะยื้อทำให้คนรู้สึกว่ายังเป็นพรรคที่ ให้ความหวังได้ ในเรื่องอะไรก็ต้องถามเหมือนกันนะครับว่าความหวังอย่างไรนะฮะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีหรือไม่ เอ่อจะชูธงเป็นพรรคประชาธิปไตย ถ้าจะชูธง ก็ต้องใช้โอกาสของการแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อที่จะชูธงในเรื่องพวกนี้แต่ผมก็ยังคิดว่า ทางเพื่อไทยเองก็ยังมีประวัติตรงที่ว่าสองปีท่านก็ไม่ได้ทำอะไรและถ้าท่านจะมาชูธงในช่วงนี้เนี่ยคนจะเชื่อหรือว่าท่าน อยากจะมีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะฮะอันนั้นก็ถือว่ายังเป็นยังเป็นจุดอ่อนอยู่
ฮะ
นะฮะเพราะนั้นคือ ขณะนี้ประเมินว่าอาจจะตกลงละแต่อาจจะไม่ถึงขนาดตกลงรวดเร็ว นะฮะคือการเมืองไทยเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันจะต้องประเมินเรื่อยๆนะครับแล้วมันเปลี่ยนแปลงไป นะครับบางคนบอกว่าเป็นสัปดาห์บางคนบอกเป็นวันบางคนบอกเป็นชั่วโมง
อืม
บางคนบอกว่าหลับไปสิบนาทีตื่นมาเปลี่ยนแล้ว
<laughs> เพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่าเอาละหลังวันที่เก้าเดือนเก้าคดีคุณทักษิณชัดเจนคุณทักษิณจะมียังไงการเมืองจะชัดเจนขึ้นเอาโดยสรุปเลยนะอาจารย์ตกลงการเมืองณขณะนี้ทำไมมันไม่ชัดสักที
เออมันก็เริ่มชัดขึ้นนะก็คือคงจะมีรัฐบาลจากพรรคภูมิใจไทยละแล้วก็มีเวลาในการบริหารตามสัญญาคือสี่เดือน ในขณะที่ของคุณทักษิณเองโจทย์ตอนนี้ก็คือว่า จะเอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร นะหาทางที่จะพ้นออกมาภายนอกให้เร็วที่สุดได้อย่างไร ในขณะที่ทุกคนก็จับจ้องว่าอย่านะอย่าใช้อภิสิทธิ์นะอย่าใช้กลไกที่ผิดปกตินะมันก็จะยาก
เออ
ก็ขอเป็นว่าให้ท่านทำใจและท่านก็อยู่ในนั้นให้ครบปีแล้วกัน
ฮะ
อย่าเพิ่มมากกว่านั้นเพราะว่าหลายคนก็บอกว่า ในขณะที่อยู่ในหนึ่งปีเนี่ยก็อาจจะยังมีเรื่องของคดีที่เพิ่มเติมเข้าไปเช่น คนซึ่งถูก ร้องว่ามีส่วนช่วยในการสนับสนุนคุณทักษิณให้อยู่ในโรงพยาบาลได้อาจจะถูกจัดการ
ครับ
และคุณทักษิณเองอาจจะเป็น ตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุนก็เพิ่มโทษด้วย
อ้าว
ก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้อยู่เพียงแค่หนึ่งปีอาจจะเข้าไปแล้วคราวนี้อยู่นานมากกว่านั้น
อ้าวมาสรุปอย่างนี้ <laughs> ผมจบเลยดีกว่าไหมเนี่ย <laughs> ก็เอาเป็นว่ายังยุ่งยังยุ่งอยู่ก็แล้วกันสำหรับการเมืองนะครับอีกต้องผ่านการเลือกตั้งอีกสักครั้งสองครั้งไหมอาจารย์
ครับ ครับ เอ่อไม่รู้นะครับคือผมก็อายุมากแล้วผมก็ยังไม่รู้สึกว่าเราจะมีความหวังอะไรกับการเมืองไทยมากมายนักยังมันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีที่ควรจนทั้งไว้วางใจได้ก็เลยปัจจุบันก็เลยกลายเป็นคนแก่ที่ต้องเขาเรียกว่า ปลง นะฮะแล้วก็ปล่อยวาง
ฮะ
นะครับว่าอะไรเกิดก็คงต้องปล่อยให้เกิด
ครับนะครับซึ่งมันก็เกิดมาหลายเรื่องหลายราวแล้วเฉพาะเดือนสองเดือนที่ผ่านมาหลายภาพที่เราไม่เคยคิดจะเห็นก็ได้เห็นเพราะฉะนั้นปรงและปล่อยวางกันได้ครับแต่ถึงเวลาต้องไปทำหน้าที่ด้วยนะครับสำหรับคนไทยทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางนี้ครับ Top News เจ็ดสิบเจ็ดแห่งนี้วันนี้ผมและอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ